วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel นะคะ วันนี้นะคะ ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันพุธนะคะที่อเมริกา ซึ่งตอนนี้ที่บ้านเราครอบครัวเรานะคะ ก็ออกกฎสำหรับวัยรุ่นนะคะ ก็คือทุกวันพุธเย็นเนี่ยเขาจะต้องทำอาหาร ให้กับครอบครัวทานนะคะ อะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่น้องฟ้าใสจะต้องทำอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งให้ วิกกี้แล้วก็คุณสามีทานนะคะ ซึ่ง วันนี้นางบอกว่านางจะทำข้าวผัด วิกกี้ก็เลยซื้อปู เนื้อปูนะคะ มาให้นางทำข้าวผัด เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่านางจะทำได้หรือเปล่านะคะ นางทำได้แต่ว่าอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แล้วก็ ปีนี้เป็นปี 2022 ใช่ไหมคะ เราก็อยากให้ลูกเราอ่ะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ซึ่งปีนี้น้องอายุ 13 เป็นวัยรุ่นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ หากิจกรรมมาให้เขาทำนะคะ อย่างแรกที่พี่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าทำอาหารให้กับครอบครัวหนึ่งอย่างทุกวันพุธนะคะ เย็นวันพุธหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทุกวันศุกร์หรือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยน้องจะต้องมีกิจกรรมกับครอบครัวหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการดูหนังด้วยกันนะคะ ซึ่งการดูหนังเนี่ยก็เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะเราจะไปดูหนังทุกวันอังคารที่โรงหนังนะคะ เพราะว่าตั๋วลดราคานะคะ ตั๋วจะถูกมาก แต่ว่าวิกกี้เป็นโควิดนะคะยัง ไม่สามารถออกไปในที่สาธารณะได้ก็เลย ช่วงนี้ก็ลดไปนะคะ จนกว่าวิกกี้จะหายดีนะคะ ก็คือจะได้ ทุกวันอังคารก็จะไปดูหนังที่โรงหนัง แล้วก็ วันศุกร์หรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันใดวันหนึ่งนะคะ ก็ดูกันที่บ้าน ซึ่งจริงๆแล้ววิกกี้เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบดูหนังนะคะ ดู Netflix เนาะดูประจำอยู่แล้วชอบนะคะ ก็เป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วยนะคะ นี่ก็คือกิจกรรมที่เราพยายามทำให้ลูกนะคะ อยากให้ลูกทำอยากให้ลูกเรียนรู้เพื่อเป็นการฝึก ความเป็น คนให้เขา เป็นคนรับผิดชอบ ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธะที่ดี กับครอบครัวค่ะ นั่นแหละ <laughs> เอาผีหลอกโอ้ยทุกคนลืมเล่าให้ฟัง ผีหลอก เออผีหลอกผีวัยรุ่นออกมายืนจ้องแม่ตอนนี้ว่าทำอะไร <laughs> คุณผู้ชมตกใจหมดเลยนะคะ ผู้ชมไหนๆก็พอเห็นฟ้าใสเราคิดได้เลยว่าอ๋อ คุณผู้ชม เมื่อ 2-3 วันก่อนมีคน มีแฟนคลับคนหนึ่งถามว่าวิกกี้เคยเจอผีไหมที่อเมริกามีผีไหม ซึ่งวิกกี้ก็ไม่ได้ไม่ต้องเปิดของฉัน ซึ่ง
ผีเหรอ
3-4 วันก่อนมีแฟนคลับไปไกลๆฉัน ฉันยังไม่หายดีไป
ผีเหรอ
ไกลๆฉันเมื่อ2-3 วันก่อนมี แฟนคลับอ่ะคนหนึ่งถามว่า ติดโคตาสวยจังเลย
ถามว่า
ถามว่าที่อเมริกามีผีไหมวิกกี้ก็เลยแบบเขาบอกว่า ก็ไม่รู้จะตอบไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอ เราก็เลยบอกว่าไม่ก็อันนี้ตอบยากเพราะเราไม่เคยเจอนะคะ พอมาเมื่อเช้านี่คุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเล่าให้ฟังคือแบบ นึกว่าผีวัยรุ่น อ่ะโชว์หน้าพี่เขานิดนึงสวยอ่ะโอ้ยคนอะไรสวยจังเลย นะคะ ก็มาเล่า เป็นลมดีกว่า
เล่าสิ
ก็คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ประมาณ 6:30 6 โมงเช้านะคะ คุณสามีเนี่ยเขาก็ ลุกขึ้นไปทำงานนะคะ ก็ ห้องทำงานเขาก็อยู่ติดกับห้องนอน แล้ววิกกี้ก็นอนต่อนะคะ แล้วก็พอนอนไปได้สักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกว่ามีคนมานอนอยู่ ข้างเนี้ยข้างขวา ซึ่งปกติสามีจะนอนอยู่ข้างซ้ายนะคะแล้ววิกกี้ก็แบบใครวะมานอนนะคะ แล้วก็แบบสักพักวิกกี้ขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ แล้วก็แบบ เราแบบอุ้ยคือแบบเราแบบอะไรวะทำไมขยับตัวไม่ได้ สักพักหนึ่งเราก็แบบคือแบบเราอึดอัดเราจะขยับไงเราจะหันไปด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ขยับไม่ได้ แล้วสักพักหนึ่งเราก็ได้เสียงคนพูดว่าอยู่นิ่งๆเราก็แบบเฮ้ยอยู่นิ่งๆแล้วทีนี้เราก็แบบตายแล้วใครเราก็แบบพยายามร้องแบบเรียกสามีแบม แบมวิกกี้แบบ ร้องเสียงดังมากแบมแบมคือวิกกี้เรียก baby อะแต่ว่ามันเป็น babe ก็คือที่รักนั่นแหละคุณผู้ชมแบมแบม รู้สึกว่าตัวเองตะโกนแบบเสียงดังมาก แล้วก็แบบ สามีไม่ได้ยินนะคะ สักพักวิกกี้ก็พยายามต่อสู้กับสิ่งนั้นอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็คือมันเหมือนจริงมากนะคะ สักพักหนึ่งวิกกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนกดชักโครกวิกกี้ก็นึกว่าสามีอยู่ในห้องน้ำวิกกี้ก็เรียกแบมแบมคือแบบเราตอนนั้นแบบเหนื่อยมากแล้วแบบอุ้ยคือแบบจริง ๆ แล้ว เราก็แบบ หันไปฝั่งซ้ายมือก็มีคนนอนอยู่ข้างๆเราเราก็แบบอุ้ยทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วแบบจะทำยังไงอะจะทำไงสักพักหนึ่งเราก็คิดถึงเราตั้งสติแล้วก็เราคิดว่าเออมันแบบ คือมันไม่ใช่แล้วอะเราก็เลยแบบ พูดคำว่า นะโมสังโฆ นะโมสังโฆอย่างเงี้ย เราพูดมันออกมาไม่ได้นะคะ มันก็พูดแต่เสียงอยู่ในคอสักพักนะโมสังโฆนะโมสังโฆ คนที่อยู่ตรงเนี้ยหายไป คนที่อยู่ขวามือหายไปแล้วเราก็สะดุ้งตื่น คือเราไม่สะดุ้งตื่นเราก็แบบ ขยับตัวได้ทุกคนก็เลยตกลงมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นผีในฝัน
ความฝันใช่ไหม
เป็นความฝันที่เป็นผีจริง
ความฝันที่เป็นผี
ๆความฝันที่เป็นผีจริงๆ
ความฝันที่เป็นผีจริงตอนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุตายแล้วฉันต้องไปหาพระมาเอาไว้ ข้างๆโต๊ะบนหัวเตียงนะคะเพราะว่าแบบ
ฉันเอาด้วยฉันกลัว
ก็ใช่ไงนะคะเรา
ไม่เห็นไหมเมื่อเช้าเราตะโกนใส่แม่เลยมาเล่าอะไรไม่รู้ก็นึกว่าเรื่องจริง
ก็มัน ก็ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องอะไรนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละเราก็ขออย่าให้เจอเหตุการณ์นี้นานไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นานมากเคยเจอล่าสุดนี้
โคตรน่ากลัว
หลายปีมากแล้วที่เมืองไทยคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเจอนะคะ นะโอ้ผีวัยรุ่นนี่หว่านี่ผีวัยรุ่นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาสวยจุงเบย
ฉันจะไปตีกันกับเพื่อนก่อน
ไปตีกันแล้วเอาเดินไปเด้อ
วันพรุ่งนี้
เดินไป
ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ตอนไปโรงเรียนตอนเลิกเรียน้
โอ พลีอย่าไปตีกับเขา เดี๋ยวแม่จะได้โดนเรียกไปห้องผู้ปกครองนะลูกนะ
หมันไส้ แล้วก็เรียกไปห้องปกครองเฉยๆก็ทำเหมือนเธอก็ทำปกติแล้วก็ กลับมาก็ไม่ต้องว่าฉันไงเพราะฉันจะไปตีกับเขา
โนไม่ได้เราไปตีกับคนอื่นไม่ได้ลูก
ได้ต่อก่อนไส้
เราปล่อยวางเขาทำอะไรไม่ดีให้เราเราก็ปล่อยวางเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราอย่าไปโกรธอย่าไปโลภอย่าไปหลงกับคำที่เขาพูดเพราะมันก็เป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งเขาอาจจะมีปมในใจเขาอยากระบายเขาไม่รู้จะระบายออกมายังไงคนคนนั้นเขามีอะไรที่เหมือนในชีวิตเขามันไม่ดีอะลูก
เพื่อนโดนแย่งแฟน
โอ้ยเพื่อนโดนแฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหนเอง
ไม่ใช่เอากล้องหันไปก่อน
เอาก็หันก่อนหันมาหาแม่ก็ได้ทุกคน
เมลานี่อ่ะ
อ๋อ
ก็คือเพื่อนน้อยใช่ไหม
อืม
แล้วเขาคบกับ
อืม
แฟนเก่าของเพื่อนเขา
อืม
แต่แล้วแฟนเก่าของเพื่อนเขาก็มาอะไรไม่รู้จะจบจะ
อืม ชีวิตคนเรานะลูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วจะถ่ายทำไม
ก็ถ่ายแม่นี่ไง
ปาไปร้านโบบ้า
วันนี้อยู่ต้องข้าวผัดอยู่รู้ไหม
เข้าไปแล้วไงก็ทำไงทำไม
จะไปร้านโบบ้าเพื่อ
จะทำไม่ได้
ไปร้านโบบ้าเพื่ออะไรลูก
ฉันอยากกินน้ำ
เอาสวัสดีพี่ค่ะสวยๆก่อนจะพาไปซื้อ สวัสดีสวยๆค่ะโอ้ยสาธุ <laughs> พุทโธพุทธังสวัสดีสวยๆเอามาสวัสดีค่ะสวัสดีแบบไทยๆสิลูกสวัสดีค่ะ โอ้ยอยากกินโบบ้าขนาด เอากระเป๋าตังค์แม่อยู่ตรง
ดมเสื้อฉันโคตรหอมเลย
โนฉันไม่เอาเอากระเป๋าตังค์แม่อยู่ตรงเก้าอี้ปลุกไป ถามตะเลนจะเอาไหมนะ ไปแล้วคุณผู้ชมอยากกินโบบ้าอ๋อแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนก็คือว่าวิกกี้อ่ะ จะไปทำงานเพราะวิกกี้เบื่อมากทุกคนอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวเบื่อมากรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของฉันนะคะเราต้องไปลันล้าไปทำงานไปหาเงินไปเจอเพื่อนฝูงนะคะก็เลยแบบเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ ตามมาพอดีบอกว่าเธอมาทำงานกับฉันเธอเป็นพาร์ทไทม์ก็ได้นะอะไรเงี้ยมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยวิกกี้ก็เลย ไปก็ไปเพราะว่าอยู่บ้านเบื่อไงเหงาเซ็งนะคะก็จะไปทำงานกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยปัญหาก็คือว่าแล้วลูกนะคะใครจะไปรับที่โรงเรียนเพราะว่าคุณอเลนเขาก็จะยุ่งไงช่วงเวลาน้องเลิกเรียนอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจกันว่าให้เขาเดินกลับบ้านเองนะคะ ตอนแรกก็ไม่ยอมคุณอเลนบอกว่าจะซื้อ เขาเรียกว่าอะไร รถไฟฟ้าให้อ่ะ เหมือนที่เขาสไลด์สไลด์แล้วก็ไหลไปแต่นางไม่เอานะคะเพราะว่าเราขายรถอีกคันหนึ่งไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรถแค่คันเดียวนะคะ ก็พยายามที่จะ ให้เขารับผิดชอบตัวเองนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป
แทนที่จะให้ใครรับผิดชอบตัวเอง
ฟ้าใสกันลูกไปกินโบบ้ากัน โอ้ยน่ากินแท้ แต่บา ความสวย
You might stop at out if you're like, okay, that's enough for me, that's a good enough stretch. Otherwise, we'll work in time to bring the fingertips in towards the left. Remember to always peek at me when you need to, but know that I am here putting a lot of love and intention into guiding.
เก็บเอาไว้ใช้อีก
Downward facing dog, down through the fingertips. Bend your knees. We're going to pedal it out here nice and slow, stretching through the feet.
โอ้ยข้าวผัดปู โอ้ยโอ้ยหนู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  เอามะนาวมาวางแตงกวาน้อยไปไหมลูก
แก่นั้นพอละ